คุณปุ้ยก่อนหน้านี้ออกมาชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะให้ย้ำให้แฟนๆของ workpoint today ทราบอีกสักครั้งหนึ่งว่าเรื่องราวที่มาที่ไปที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็จริงๆเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ก็อยากจะบอกว่าพี่ปุ้ยเองก็เดิมทีเนี่ยก็ไม่ได้ดูหรอกนะคะ แต่รู้ว่าทีมงานเนี่ยตั้งใจกันเต็มที่เลย เพราะว่าเราจะต้องทำชื่อเสียงของประเทศไทยเราให้มันเกรียงไกรเหมือนเช่นทุกๆปีที่ผ่านมาถูกไหมคะ ก็เลยถามก็ก็เรียกน้องๆที่เขาทำกราฟิกมา มาถามว่าเอออยากจะรู้ว่าอยู่จะสื่ออะไร อันที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็พูดไปหลายหลายครั้งแล้วว่าอันที่หนึ่งเนี่ยแอนเนี่ยน้องไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ เพราะว่าวันที่ถ่ายเนี่ยพี่ปุ้ยก็ไม่ได้อยู่ด้วยซ้ำโหแต่วิ่งเรื่องเอกสารอะไรแต่ไม่อะไร แต่ก็เห็นแล้วล่ะว่ามันเป็นนึกออกไหมเวลาเราจะถ่ายรูปอ่ะเพื่อทำ ซี จี หรือทำ เค วี น้องเขาก็ยืนอยู่บนแผงสีขาวอะพื้นขาวธรรมดาก็ถ่ายถ่ายถ่ายอุ้ยถ่ายไปหลายร้อยรูปเป็นพันๆรูปนะคะ
อืม
แล้วก็ฝ่ายกราฟิกเขาก็ไปแต่งแต้ม เราจะชูเรื่องของเอ่ออะไรดีนะอยากให้ประเทศไทยให้คนเนี่ยหันมาสปอตให้ประเทศไทยเป็นสปอตไลท์คน
อืม
เข้ามาประเทศเราเยอะๆให้ประเทศไทยดูแต่ว่ามันก็ตรงตามเจตนารมณ์อย่างหนึ่งคือแฟนคลับต่างชาติรวมถึง National Director ชาติอื่นๆเขาชมว่าอุ้ยสวยจังเลย เค วี ของไทยแลนด์สวยมากก็ก็ชมกันไปก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เอะใจอะไรไม่ได้เข้าไปยุ่งนะคะเพราะช่วงนั้นก็ยุ่งตัวเองก็ยุ่งค่ะ
มาแล้วค่ะ
ครับผม
ก็เลยเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงก็เรียกเข้ามาคุยอะค่ะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้สื่อความหมายอย่างนั้นเลยเพราะทุกคนก็รักประเทศไทยแล้วก็อย่างวันนี้ที่เราเห็นนะการมาส่งน้องเนี่ยเราซะอีกบอกให้ทุกคนช่วยกันถ้าใครมีธงเล็กๆเนี่ยติดมือมานะใครอยากจะมาเชียร์น้องเพราะอะไรรู้ไหมคะภาพที่มันออกไปแล้วคนไทยโบกธงชาติไทยไหวๆอย่างนั้นนะมันเป็นภาพที่ดูเมื่อไหร่ก็ซาบซึ้งใจดูเมื่อไหร่ก็รู้สึกดีแล้วต่างชาติเขาก็ชมเราด้วยนะคะว่าว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเหลือเกินเอ่อมันดูมันแสดงถึงความ unity ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะคะเอ่อเสร็จแล้วเนี่ยประเด็นอย่างหนึ่งที่ปุ้ยมองว่าอย่าไปมองในเจตนาร้ายเลยค่ะให้มองในเจตนาดีว่าเราเนี่ยที่เราทำมาทั้งหมด
ค่ะ
ที พี เอ็น ทำมาทั้งหมดแล้วก็น้องแอนชิลีเองตั้งใจซ้อมหนักทำงานหนักเพื่ออะไรคะก็ไม่ใช่เพื่อเอ่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยหรอคะถ้าเรามีเจตนาที่ไม่ดีหรือว่าหมิ่นหรือคิดอะไรไม่ดีอ่ะมันคงจะไม่ได้ออกมาเป็นในรูปแบบนี้แน่นอนพี่ปุ้ยมั่นใจนะคะเพราะฉะนั้นไอ้เจตนาจะมาเหยียบธงมันไม่ใช่ค่ะแล้วเอ่อน้องเขาก็ความเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเด็กกราฟิกเขาก็บอกว่าคุณแม่นี่มันเราไม่ได้ represent ว่าเราเหยียบธงชาตินะแต่เราจะ represent ถึงความเป็นคนไทยแล้วก็มีหลายแบบมีธงชาติอยู่ข้างหลังมีธงชาติคาดนะคะเป็นลายธงชาติอ่ะอย่าเรียกว่าธงชาติเลยเป็นลายสีธงชาติเอ่อมีหลายแบบมากเลยค่ะเดี๋ยวก็คงจะปล่อยกันออกไปเรื่อยๆนะคะแต่อันเนี้ยอยู่มาวันหนึ่งก็มีคนเรสประเด็นขึ้นมา
อืม
พี่ปุ้ยก็เลยบอกว่าเออถ้าคนเข้ามาเถียงกันวิพากษ์วิจารณ์กันด้วยถ้อยคำหยาบคายเนี่ยก็ตัดปัญหาเอาออกไปเถอะ ก็แค่นั้นเองค่ะแต่ว่าเจตนาจะเหยียบธงชาติไม่ใช่อะค่ะมันมันตลกมากนะคะถ้าใครจะคิดอย่างนี้เพราะว่าแอนชิลีเองเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็รัก รักความเป็นไทยสูงมาก แล้วเราก็โบกธงวันนี้เราโบกธงส่งไม้ต่อเอ่อน้องอแมนด้าก็มาส่งธงชาติไทยให้กับน้องแอนชิลีซึ่งมันมีความหมายว่าพี่ส่งไม้ต่อให้น้องแล้วนะน้องจะต้องนำธงสยามธงประเทศไทยของเราเนี่ยออกไปโบกสะบัดที่ต่างแดนไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตามเราคือไทย เท่านั้นเองค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ พี่ปุ้ยครับ เอ่อ คือสิ่งหนึ่งที่คุณสนธิญาเขาบอกว่า ที่เขาไปแจ้งความเนี่ย เขาไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ บอกว่าไม่อยากให้เป็นแบบอย่างต่อเยาวชน ตรงนี้พี่ปุ้ยคิดว่าการเป็นแบบอย่างต่อเยาวชนเนี่ย
อืม
จริง ๆ มัน มันควรจะเป็นยังไงครับ
พี่ปุ้ยว่านะคะ นี่แหละค่ะไม่ควรเป็นแบบอย่างแก่เยาวชน ถ้าเรายังไม่ได้มั่นใจว่าเจตนาของเขาคืออะไรหรือเรายังไม่ได้ดูการกระทำของเขาตั้งแต่อดีตมาว่าเขาทำอะไร อันนั้นมันอาจจะ อย่างที่เห็นนะนะคะอันนี้มันจะสร้างความไม่เข้าใจกันหรือสร้างความแตกแยกกันมากขึ้นมากกว่าถ้าเราหันมาพูดกันมาถามไถ่กันสักนิดมาอธิบายว่าเออเหตุผลมันเป็นยังไงอะไรยังไงรับฟังซึ่งกันและกันมันก็คงจะไม่เป็นประเด็นอะไรขึ้นมาแบบนี้ พี่ปุ้ยคิดอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นพี่ปุ้ยเนี่ยสมมุติพี่ปุ้ยข้องใจว่าน้องทำอะไร
ค่ะ
เอ๊ะน้องทำถูกไหมพี่ปุ้ยก็ต้องคุยละ เอ้ยหนูคะอันนี้หนูหมายความอะไรอะไรยังไง ในที่สุดเนี่ยคนเราถ้ามันคุยกันแล้วมันเข้าใจมันก็คือไม่มีประเด็นแต่ถ้าเราอยากจะหาประเด็นมันก็เป็นประเด็นอยู่วันยังค่ำค่ะ พี่ปุ้ยก็ขอยืนยันในเจตนารมณ์ของ
ค่ะ
ที พี เอ็น แล้วก็ Miss Universe Thailand นะคะว่าเราจะทำทุกวิถีทางค่ะที่จะทำให้ชื่อเสียงของประเทศเราเนี่ยขจรกระจายค่ะในทาง
ครับ
ค่ะ
ที่ดีงาม
อืมไม่อยากรบกวนอือ
สิ่งหนึ่งที่พี่ปุ้ยพูดมาตอนให้สัมภาษณ์ครับ เมื่อ เมื่อ เมื่อตอนช่วงเช้า ช่วงกลางวันเนี่ยครับ บอกว่าสังคมมันแตกแยกมากพอแล้ว
ค่ะ
ตรงนี้มีอะไรอยากขยายความเพิ่มเติมไหมครับพี่ปุ้ย
พี่ปุ้ยว่า เอาเข้าจริงความรู้สึกของพี่นะคะ
อืม
คนไทยเป็นพี่ปุ้ยรู้สึกว่า เป็น เป็นชนชาติที่น่ารักที่สุด
ครับ
พี่ปุ้ยสังเกตหลายครั้งแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบางทีเราอาจจะมี ทะเลาะกันบ้างว่ากันบ้างแต่เชื่อไหมเวลาเกิดภัยพิบัติเวลาเกิดสิ่งคับขันของประเทศขึ้น ทุกคนโยนหมดเราต้องมาผนึกกำลังกัน เดี๋ยวสงบแล้วค่อยว่ากันใหม่แต่ตอนเนี้ย we are Thai คนไทยเป็นอย่างนั้นค่ะและพี่ปุ้ยก็รักในความเป็นคนไทยมาก
ค่ะ
ค่ะ
คุณปุ้ยคะ รู้สึกยังไงบ้างที่เวทีเราก็โดนกระแสมี drama เกือบทุกปีเลยเนาะ แล้วก็อยากจะให้ฝากทิ้งท้ายด้วยค่ะว่า
ก็
ปีนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างสำหรับการจะไปประกวดครั้งนี้ค่ะ
สำหรับพี่ปุ้ยนะคะดราม่าที่พี่มองพี่ก็มองเป็นแง่บวกแหละค่ะก็แสดงว่าเราอยู่ใน ท่ามกลางความสนใจของผู้คนไม่ว่าจะเป็นสนใจในทางดีหรือทางบวกหรือลบก็ตามนะคะก็ต้องขอบคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองซะว่าเขาสนใจเราเนาะมันก็เลยเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาส่วนสิ่งที่อยากจะ ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะพอดีน้องแอนก็ยังไม่สะดวกตอนนี้นะคะเดี๋ยวเธอมีงานต้องถ่ายทำคลิปอะไรอีกมากมายก็อยากจะบอกทุกๆคนว่า ขอให้ส่งพลังใจให้ Miss Universe Thailand นะคะเราจะไปยืนพูดบนเวทีของ Miss Universe ซึ่งถือเป็นเวทีระดับนานาชาติที่ใหญ่นะคะเราก็จะไป present วัฒนธรรมไทยอันดีงามสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามของประเทศไทยความเป็น Land of Smile ของคนไทยความเป็นคนจิตใจดีของคนไทยให้ทั่วโลกได้ประจักษ์และแน่นอนค่ะเราก็ต้องไปโม้เขาด้วยว่าอาหารไทยอร่อยที่สุดในโลกค่ะ
ครับผม ตอนนี้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมครับพี่ปุ้ย
ก็เห็นน้องแอนเขาสู้เราก็ใจฟูอ่ะเราก็รู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะทำเต็มที่ค่ะเราจะนำสิ่งดีๆในบ้านเมืองของเราออกไปเผยแพร่ให้คนทั้งโลกได้รู้จักค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะพี่ปุ้ย
ครับผม
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องแอนด้วยนะคะ
ค่ะ
คว้ามงสามมาให้ได้นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากที่สละเวลามาพูดคุยกันค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อ่า พี่ปุ้ยก็มาเคลียร์นะคะ
ครับผม
ในส่วนของ drama ที่มันเกิดขึ้นจริงๆ น่าเสียดายเนาะน้องพี เพราะว่าคือตอนแรกเราได้คิวจะคุยกับน้องแอนด้วย แต่ว่าก็เข้าใจแหละว่าบรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างจะชุลมุนมากนะคะ น้องก็เพิ่งจะเข้าเกตนะคะ
ครับ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ดูบรรยากาศใน
อืม
Twitter คนไปส่งเยอะมากเต็มสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะ ก็น่าจะค่อนข้างยุ่งทำหลายอย่างก็เข้าใจได้ เดี๋ยวรอติดตามน้องผ่านทางช่องทางอื่นๆแทนละกันนะคะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นเวลาพักผ่อน แต่ว่าก็ทาง workpoint today ก็ขอโทษคุณผู้ชมที่เข้ามารอด้วยนะครับ ยังไงก็เรื่องราวทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวทาง workpoint today ก็จะติดตามกันต่อไปเนาะ เฝ้ารอเรื่องของการประกวดเหมือนกันครับผม
อืม ค่ะ